นี่คือ BXL6 กระเป๋าใบเดียวที่พร้อมให้คุณพกทุกอย่างได้ครบ และยังจัดเต็มทุกฟังก์ชันการใช้งานมี
มี
5 ช่องรอบใบ 3 ช่องย่อยด้านหน้า ช่องแรกด้านบนหัวกระเป๋า ฝาพับเปิดปิดด้วยตีนตุ๊กแกเกรดพรีเมียม ภายในมีช่องซิปเก็บของจุกจิก หยิบใช้งานง่าย สะดวกแต่ปลอดภัย ช่องกลางด้านหน้า ฟังก์ชันแน่น ซิปใหญ่ ด้านในมีถึง 4 ช่องแยก และที่แขวนกุญแจ ช่องซิปหน้าสุดขนาดเท่าฝ่ามือ ใส่ของหยิบง่าย พร้อมแถบสำหรับเกี่ยวอุปกรณ์ได้ถึง 9 จุด เพิ่มฟังก์ชันพกของได้มากขึ้น ช่องใส่รองเท้าพร้อมรูระบายอากาศ และยังมีสายรัดของด้านหน้า ปรับได้ ช่วยล็อกของแน่นหนา ช่องหลักใหญ่จุใจ ช่องแยกใส่โน้ตบุ๊กสูงสุด 17 นิ้ว และช่อง iPad พร้อมสายรัดกันตก ช่องซิปใหญ่และ 2 ช่องย่อยใต้ซิป และยังมี 2 ช่องย่อย สามารถใส่ขวดน้ำได้ ช่องซ่อนกันขโมย ซ่อนอยู่ด้านหลัง เก็บของสำคัญได้อย่างมิดชิด ปลอดภัยชัวร์ พิเศษ ช่องใส่ขวดน้ำด้านข้าง ใส่ได้ถึง 1.5 ลิตร ช่องซิป USB ต่อ power bank ชาร์จมือถือได้ทันที เนื้อผ้าทน น้ำกระเด็นไม่กลัว รอยขีดข่วนก็ไม่หวั่น สายสะพายหนานุ่ม แผ่นหลัง support เต็มใบ ใส่นานแค่ไหนก็ไม่ล้า พร้อมด้วยห่วง D-ring สำหรับแขวนพวงกุญแจ ไฟฉาย หรืออุปกรณ์พกพาทั้งหลาย มีสายรัดอกเพื่อความคล่องตัว และสายรัดเอว เสริมล็อกแน่นหนา ล็อกกระเป๋าให้แน่นกับลำตัว กระจายน้ำหนัก ลดอาการล้าของไหล่ ตัวล็อกไซส์ใหญ่ จับง่าย ทนแรง พร้อมช่องซิปเล็กทั้งสองด้าน จัดเก็บของที่จำเป็นให้หยิบสะดวก ไม่ต้องเปิดกระเป๋าหลัก หูจับด้านข้าง ปรับถนัดด้วยรูปทรงที่รับกับมือ เหมาะกับทุกการถือ ทนทานต่อการใช้งาน BXL6 ยังรองรับการใช้งานแบบ Multi Carry จะสะพายหลัง ถือแบบ Duffel หรือคล้องข้าง สามารถม้วนเปิดช่อง เก็บสายสะพายเป้ได้ สะดวกต่อการ Carry on ขึ้นเครื่อง หรือกรณีปรับไปใช้งานแบบสะพายหลัง มีสายรัดกับกระเป๋าล้อลาก ใช้งานสะดวก แม้วางบนกระเป๋าล้อลาก ก็ยังเปิดซิปหยิบของได้ สายรัดล้อลากมี 2 จุดเลยนะ ฐานกระเป๋าเสริมยางกันลื่น กันกระแทกด้านล่าง ป้องกันการเสียดสี ทนทาน BXL6 กระเป๋าฟังก์ชันแน่นสำหรับสายลุย สะพายแล้วเบา แนบตัว คล่องตัวเหมือนไม่ได้สะพายของเยอะ เดินไกลแค่ไหนก็ไม่ล้า มีให้เลือก 3 สี ดำคลาสสิก เทาเรียบเท่ เขียวเข้มสายลุย match กับทุกอุปกรณ์เดินป่าได้สบาย ลุยได้ทุกเส้นทาง พร้อมลุยเมื่อไหร่ หยิบ BXL6 แล้วออกเดินทางเลย สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Bagsbird เท่านั้น